นี่คือร้านของผม ผมไม่เคยคิดเลยว่า ตัวผมเองจะเปลี่ยนแปลงได้มากถึงขนาดนี้ จากเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เอาไหน ไม่เคยสนใจอะไรเลย แต่น่าแปลก กลับกลายเป็นคนละคน มันอาจเป็นเพราะงานกลุ่มที่ครูสั่งให้พวกเราในวันนั้น เลยทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตของผมนั้นเปลี่ยนไป
นี่นรงค์จ้า
นี่พงศกร
พวกเราควรทำไงดีอะกับงานที่ครูสั่งเมื่อกี้
แม่นเขาจะได้กันดี
ภูมิปัญญาท้องถิ่นในสันป่าตอง เอ๊ะคำขวัญสันป่าตองมีว่าไงนะ
คำขวัญสันป่าตองเหรอ อ๋อ พระนอนใหญ่ศักดิ์สิทธิ์งามวิจิตรเวียงท่าการ ตำนานหนองสะเรียม ดีเยี่ยมพันข้าวเหนียว กลมเกลียวชาติพันธุ์ มหัศจรรย์ไม้แกะสลัก
โอ้ เต๊กอะตู้โป้คิงอะ บ้านคิงแกสลักอะ
อะไรวะ บ้านแฮมอ่ะ
เออ มีทีเดียวละ
เออ
เอาบ้านแฮกอะ
มันก็ดีนะ
ก็ดีนะ
ใช่
ตามความขวัญเลยอ่ะ
เยี่ยมเลยต้องชนะเลิศแน่เลยล่ะค่ะ
เลิศแน่
อันเดี๋ยวแมลงที่เขาไปพอบ้านแฮกกันนะ
ก็ได้เนาะพวกเราว่างกันไหมอะ
ก็ได้นะก็ว่างอยู่
เดี๋ยวบื้อแมลงตัวใช่ไหม
โอเคโอเค
ป้อ ป้อ
เอ้ย
ป้อ
ว่าได้น้อย
ป้อไปจากไหนไปจากไหน เดี๋ยวป้อให้
สวัสดีค่ะ
ขอไม้ซ่องงานบ้านเฮานะป้อ
ตามสบายเลยลูกเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ๊ะว่าแต่คิมอยู่ไหนอะ Where's Kim?
โอ้นั่นน่ะอีกครีมมีไหน
ก็นั่นน่ะดิเมื่อกี้มันก็มาก่อนเราไม่ใช่หรอ
โอ้
มันปิ๊กแล้ว
นะ
บอกให้กี้
โอ้ฝั่งปิ๊กแต่ว่าเปิ้ลมาแยกกัน
กูมันจะแม่ไม่
ไม่ดีเลยอ่ะ
โอ้จ้างมันโต
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
งามเนาะ
ใช่
ไอตู้ไอตู้อันปะเขาปิ๊กกันเนอร์
เออผู้ใดเข้ามาหาบ้านเนอะ
เออโอเค
โอเคบ๊ายบาย
ไอ้ตู้ไอ้ตู้ไอ้ตู้มาตื่นตะแก่ ไปไหนมามีเนี่ยมาตื่นตะแก่ ไอ้ตู้ไอ้ตู้ ตู้ตื่นเด้อไอ้ตู้ เอ้าตื่นเด้อ ไอ้ตู้ ไอ้ตู้ตื่นเด้อไอ้ตู้ตื่นตื่นตื่น ไอ้ตู้
มาจ้องกันป่ะ เฮ้ยดูให้ก่อน
โอ้โหตู้แบบนั้นแหละขวาแล้วนะบ้าตื่นขวาบ้าขวาเงี้ยไปอาบน้ำบอย ไปเลยไปเลยไปเลย
บอกเขาจะเด้อ
เออ ตู้บ้านก่อน เหมือนเขาก็ แต่สบายเลยถึงไอ้ตู้แบบนั้น
ฟ้าเอ้ยอีบอยเอาเครื่องสำอางหน่อยสิ
บอยอะไรคะฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใสฟ้าใส มาลองแต่งได้อีบอยจะไปว่าอันว่าอีเตอร์เรื่องแฟนใหม่มึงอะเป็นจะได้พ่อง
บอยอะไรกันคะนี่ฟ้าใสค่ะช่วงเนี้ยชีวิตดีดีว่าจะไปดินเนอร์กันริมน้ำ
เจ้าพระยา
น้ำเหมือง อีส้มปล่อยมีถั่วไหม
มึงจะเล่นเหรอ
สักกินข้าวกันล่ะ
กินแล้ว
อ๋อ
เออนี่ตุ๊พ่อตุ๊ไม่อยู่บ้านเหรอทำไมบ้านดูเงียบๆจัง
อ๋อส่วนมากพ่อเพื่อนมันอยู่ที่ร้านอ่ะ เมินมันจะเข้ามาเตื้อ
อ๋อแล้วแม่ตุ๊ล่ะ
อ๋อ แม่เปิ้ลตายตั้งแต่เปิ้ลน้อยๆแล้วอ่ะ
เออคือเราขอโทษนะ <laughs> พอดีเราไม่รู้อะ
เออ มันเป็นยังอ่ะ
ไปเลยไปเปลี่ยนผ้าเลยหมอปากนอกนะ
เออเดี๋ยวก่อนนะ
เออเดี๋ยวให้ไปแล้วป่ะ
ที่ไปหน่อย
น้องก้อยแกที่แม่รอให้ที่บ้าน
ไอ้แห่มันตาย
บ๊ายบาย
โชคดีเด้อโชคดีเออป้าป้าขาจะป้าไปนี่
ไอ้แห่ปันตายเนี่ยจะปิ๊กก็ปิ๊กแน่ซื่อปะว่าไอ้อย่างสักอย่างแกนเงินกับไปเยะ
ใช่แล้วนะเธอเห็นน้องก้อยดูกับพวกเรากับข้าวคนนั้นน่ะฉันก็ทำได้ดูหน้าฉันสิแม่ครัวชัด
เราว่านะเรามาเริ่มทำงานกันดีกว่าไหมอ่ะ ไป
ป้าป้า
สายลมที่ผ่านพัด คลื่นที่ยังคงสัดสา พัดเราเข้ามาพาเราออกไป เลี้ยวไปมองอีกครั้ง หนทางข้างหลังก็เลยมาไกล กี่คืนวันที่ฝันและตื่น แม้ยังเจ็บเมื่อมองไปวันนั้นและยังหวั่นอะไรรอฉันข้างหน้า เมื่อวันวานเป็นเพียงบทเรียนเขียนถูกถูกผิดผิดพรุ่งนี้ก็ยังเป็นปริศนา ทุกทุกอย่างที่ผ่านไป จะเลวร้ายดีงามยังไง ในไม่ช้าต้องพ้นเลยไปไม่มีอะไรไม่ผันแปร ฉันยืนอยู่และยังหายใจโลกยังหมุนไปไม่เที่ยงแท้ เมื่อใดใจยังคงแน่วแน่ไม่นานคงเจอ จุดหมายที่ใจต้องการ
เราเข้าอ่ะ
เรื่องที่ทำให้
หาตามนะทอง แกอ่านก่อนนะอ่ะเบอร์3
ฉันอันสุดท้ายก็ได้
ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะรักมันอยู่ไกลๆจะย้อนมา
เอางี้ เรามาเล่นเกมความจริงกันดีกว่า
จะได้เกมความจริงมันเล่นจะได้ลองเล่ามาเหรอ
กูแบบถ้าถามใครอะไรอย่างเงี้ยคนนั้นน่ะก็ต้องพูดความจริงถ้าใครโกหกอ่ะขอให้ท้องเสีย7 วัน 7 คืน
ก็ได้มามันเลยบักกลัว
เล่นก็ได้
เล่นก็ได้
กันเริ่มเลยละกันโจเซฟ มีแฟนครั้งแรก ตอนอายุเท่าไหร่
ประถม2
ป.2
ตอบ ฉันถาม ฟ้าใสมั่ง เธอลิ้นเธอเป็นอะไร
เปล่าไม่ได้เป็นอะไรเลย
นี่ไม่ได้เป็นเหรอ
สวยเหรอ งามก้า
แกส้มปล่อย
อะไร
ได้ข่าวมา
ไอ้หยัง
ว่าแม่แกให้แกเป็นทหารจริงปะ
อีฟ้าใส นี่มึงหูได้จะได้ใครเล่าให้มึงฟัง
ฉันน่ะเป็นญาติคุณเจน
เจนยานทิพย์กา
เจนเขียว
ตากูละ อาย
ฮะว่ายังไง
ตัวมีแฟนคนแรกอะจื่อไอ้หยังหล่อก่อเป็นใครได้
แฟนคนแรกของฉันน่ะเหรอ ก็ ฉันเพิ่งเลิกกับเขาได้มาไม่นานเองอะ ไม่อยากพูดถึงเลย
ง่อมทอ
เศร้าเลยอ่ะ
จะไปอูตัวอาย มันเศร้าแต่เนาะ
It's so sad.
อายเบิดค่าเราอะ ไม่เป็นห่วงอายนะที่อายจะเก็บไปกึดหน้าคนเดียว
โอเค ก็ได
เปิ้ล้นะมีเปื้อนอยู่คนเดียว
อ้าวแล้วที่เหลือล่ะ
บัใจเปื้อน
อะไรอ่ะ
สัมภเวสี
กล้าพูด
เออกะ โจเซฟ โจเซฟตดกะ
No, why me?
ไม่ใช่ฉันก็แล้วกันไม่ใช่ฉัน
อาย ตุ อุ้ย
ไล่นั่นคงไม่ใช่อ่ะ
อีฟ้าใสนี่มึงตดกะ
เหลือเธอคนเดียวแล้วอ่ะ
กูขมคอเลยนะเนี่ยกูขมคอ
โทษทีพอดีกินส้มตำปลาเชงมา
โอ้โห
ไปไป กูปูจาเต้ามึง ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวกูไปส่งโจเซฟไปส่งไปเตยเป็นกัว
เอ้า ไปกันหมดเลยเหรอ
โอ้เดี๋ยวจะไปรวดไปนอนละไอไปนอนก่อนไป
ไม่อ่ะเรายังไม่ง่วงเลยไปกันเถอะ
เอออันไปส่งอันอีฟ้าใสกันเนอะบ๊ายบายฝันดีนะฝันดีเนอะ
บ๊ายบายโอเค หนังสือ มันก็เลยชินอ่ะ
รับเด็กเหมือนกันนะ
หนังสือ
ก็ปกตินะอยู่บ้านแล้วก็อ่านหนังสือ
มันก็เลยชินอ่ะ
มันก็เลยชินอะ
อืม
บ้านตูนี่บรรยากาศดีเนาะ
อืมดี
ตุ ตุเคยช่วยพ่อแกะสลักปะ
อืมบ่เคยอะ แกะสลักคนบ่ได้นี่เปิ้นบ่สนใจกันแล้วแก เปิ้นว่ามันโบราณไปแล้วอะ มันย่างจะให้มันน่ะแกะสลักอยู่กับติ๊กมันเมิน ปวดหลังจะตาย เปิ้นก็ไปเรียนหนังสือปิ๊กมาก็ทำการบ้านบ่ได้ไปช่วยพ่อเลย
เราว่านะ อาชีพเนี้ย ถึงแม้มันจะเป็นอาชีพที่ล้าสมัย แต่ถ้าตูไม่สืบต่อ แล้วใครจะมาสืบทอด งานแกะสลักทุกชิ้น มันก็มีคุณค่าในตัวของมัน บางผลงานนะ มันก็มีแค่ชิ้นเดียวในโลก ตูว่าไหม
อายไปนอนได้ละดึกแล้ว
เราก็ว่าจะไปนอนแล้วแหละตูก็ไปอาบน้ำได้แล้ว อุ๊ยเหม็นจัง
ไปละ ฝันดี
ฝันดี
นอนนอนเถอะลูก
อย่าป้อ แจ้งไปอาบน้ำมากิน แล้ววันนี้ป้อมไปนอนร้านกัน
ก็พลิกมาครัวอย่างน้อย
ก็ถามนิดหน่อยนะ อย่างป้อมันลองไปเยี่ยมกันอย่างอื่นดู
ก็ฮักในอาชีพนี้ ทำอาชีพนี้มาตั้งเมื่อน้อยละ ก็มีกินมีอยู่เฮามีอยู่มีกินถึงวันนี้ก็ ย้อนเฮาทำอาชีพนี้ ก็ได้สร้างครอบครัว ที่ดี ก็ด้วยอาชีพนี้ได้ส่งลูกร่ำเรียน ให้มีการศึกษา ก็เพราะทำอาชีพนี้ เสียดาย ที่แม่มีการได้หันสักกำ
ก็ผมไปนอนแล้วนะ
ห่มผ้าด้วยนะลูกเนอะ
อีฟ้าสายกูถามมึงอย่างเหรอตะคืนมึงขนกะ อีพ่อตากูไม่ได้หลับไม่ได้นอน
จริงด้วย
ใช่กันเลยนะ
ตื่นกันแล้วกัน
ใช่ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อเก็บครัวก็จะเอาครัวที่ปอกแกะสลักไปขาย
ฮะ นี่ฉันหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย
ฝาดที่ไหนพูดแต่เอาไปขายในเวียงบื้อเนี่ยไปด้วยกันเนาะ
โอ้โอ้ไปกะไปกะเขาอยากไป
งั้นบื้อมาช่วยกันนะ
อันนี้ตุ๊กแกคนเดียวกะ ฮ้าว
สายลมที่ผ่านพัด
ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมเอาแต่คิดว่า
คลื่นที่ยังคงสัดสา
งานแกะสลักของพ่อนั้นมันทั้งเหนื่อยและเสียเวลา และมันจะคุ้มค่าเหรอ
พัดเราเข้ามา
กับเงินที่พวกเราได้มา
พาเราออกไป
แต่ผมกลับคิดผิด เพราะพ่อได้ทำในสิ่งที่พ่อรัก
เลี้ยวไปมองอีกครั้ง
แถมมันยังมีคุณค่าทางจิตใจ และพ่อ
หนทางข้างหลังก็เลยมาไกล
ยังทำให้ใครหลาย ๆคนได้รู้จักอาชีพแกะสลักมากขึ้น
กี่คืนวันที่ฝันและคืน
ไม่ใช่แค่อาชีพแกะสลัก แต่ยังมีอาชีพอื่น ๆ
แม้ยังเจ็บเมื่อมองไปวันนั้น
ภูมิปัญญาในท้องถิ่นอื่น ๆ เหมือนกัน ที่ยังคงมีคนอื่นทำ
และยังหวั่นอะไรรอฉันข้างหน้า
เพื่ออนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลัง เช่นเรา
เมื่อวันวานเป็นเพียงบทเรียนเขียนถูกถูกผิดผิดพรุ่งนี้ก็ยังเป็นปริศนา ทุกทุกอย่างที่ผ่านไป จะเลวร้ายดีงามยังไง ในไม่ช้าต้องพ้นเลยไปไม่มีอะไรไม่ผันแปรฉันยืนอยู่และยังหายใจโลกยังหมุนไปไม่เที่ยงแท้เมื่อใดใจยังคงแน่วแน่ไม่นานต้องเจอ จุดหมายที่ใจต้องการ เรื่องที่ทำให้ยิ้ม คำพูดที่ทิ่มแทงใจ เนิ่นนานไปก็คง